ทางแล้วครับผมเกมพรุ่งนี้ครับก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าทีมชาติไทยเราทำงานหนักมาตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับอีกเกมหนึ่งครับที่เราจะไปถึงฝั่งฝันแต่ส่วนหนึ่งเลยครับผมเด็กๆตอนนี้มีกำลังใจที่ดีครับและสิ่งสำคัญเลยครับเด็กๆพวกนี้ก็เหมือนลูกหลานของพวกเราชาวไทยครับผมมาร่วมส่งเสียงเชียร์พวกเขากันที่สนามครับเพื่อจะไปฟุตบอลโลกด้วยกันครับผม
พิภพ อ่อนโม้ขอแก้มืออุ่นเครื่องแพ้โสมพาช้างศึก U17 ไปบอลโลก โค้ชเกาหลีถ่อมตัวโยนไทยเจ้าภาพได้เปรียบ เผยการเจ็บกัปตันทีมพัชรพลเหล็กกุล เปิดกฎกติกา U17 รอบน็อกเอาท์ไม่มีต่อเวลาเสมอยิงจุดโทษทันที ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ครับวันที่ 24 มิถุนายนครับสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ได้จัดงานแถลงข่าวก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบ 8 ทีมสุดท้ายคู่ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ชุด U17 นะครับที่ห้องแถลงข่าวปทุมธานีสเตเดียม ซึ่งเกมนี้ครับทีมที่ชนะจะได้สิทธิ์ไปแข่งขันฟุตบอลโลก รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศอินโดนีเซียในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ทันทีเลยนะครับ โดยในการแถลงข่าววันนี้ครับนำมาโดยฝั่งไทยนะครับก็คือพิภพ อ่อนโม้เฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับพร้อมด้วยพงศกรสังขโสภา ส่วนทางฝั่งเกาหลีนะครับก็นำมาโดยยุนซุงฮวานครับหัวหน้าโค้ชของทีมเกาหลีใต้ชุด U17 เหมือนกันนะครับ โดยพิภพ อ่อนโม้ได้กล่าวว่าสภาพร่างกายนักเตะก็ต่อยอดมาจากทางยูทลีกนะครับจนทำให้นักเตะมีร่างกายที่พร้อมตั้งแต่รอบแรกนะครับจากสภาพร่างกายและวิธีการเล่นเกมกับเกาหลีมองว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุก นักเตะในทีมมีความเชื่อมั่นมากขึ้นหลังจากที่รอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยได้เป็นแชมป์กลุ่มและอย่างที่เรารู้กันครับแต่ละเกมหนักขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าเจอใครก็แล้วแต่พวกเราพยายามทำเต็มที่เสมอเกมกับเกาหลีใต้พวกเราก็ได้ทำการบ้านและต้องวิเคราะห์หารูปแบบการเล่นเพราะเกาหลีใต้เป็นทีมชั้นนำระดับเอเชียนะครับสำหรับนักเตะเกาหลีเขาเป็นทีมที่ดีและนักเตะทุกคนก็ต่างมีคุณภาพนะครับอันนี้เป็นคำกล่าวของโค้ชกบครับพิภพ อ่อนโม้นะครับ นอกจากนั้นยังบอกด้วยว่าการเตรียมตัวก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์นะครับก็เตรียมตัวด้วยการเก็บตัวมาระยะหนึ่งและได้มีการอุ่นเครื่องกับทีมสโมสรในไทยและอุ่นเครื่องกับสโมสรจากญี่ปุ่น ส่วนการเลือกตัวนักเตะครับเรามีรายการยูทลีกที่ได้จัดขึ้นในปีนี้ก็เป็นรายการที่ดีและต่อยอดสู่การเลือกตัวผู้เล่นเข้ามาเป็นขุมกำลังของทีมชาติไทยในชุดนี้นะครับ นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของพิภพ อ่อนโม้นะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของโค้ชกบพิภพ อ่อนโม้กันนะครับก่อนเกมนัดสำคัญครับ
ทางแล้วครับผมเกมพรุ่งนี้ครับก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าทีมชาติไทยเราทำงานหนักมาตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับอีกเกมหนึ่งครับที่เราจะไปถึงฝั่งฝันแต่ส่วนหนึ่งเลยครับผมเด็กๆตอนนี้มีกำลังใจที่ดีครับ ตอนนี้ก็เหลือเช็คแค่สภาพร่างกายของเด็กๆครับและแทคติกที่จะ เล่นกับ ในเกมต่อไปครับผม
ครับผม
ครับ
เราเคยอุ่นเครื่องกับเกาหลีมาแล้วแพ้มาด้วย
ครับ ครับ
ตรงนี้มีวางแผนแก้ไขอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็ตอนนี้ครับอย่างที่ทราบดีที่เราได้อุ่นเครื่องกับเขาไปนะครับเกมนั้นเป็นเกมอุ่นเครื่องที่มีคุณภาพมากครับเราได้เห็นชัดเจนว่าฟุตบอลของเอเชียไประดับไหนแล้วนะครับผมเราก็จะนำข้อผิดพลาดณตรงนั้นครับ แก้ไขและทำให้มันดีขึ้นครับผมครับพวกเราสู้เต็มที่อยู่แล้วครับผม
สุดท้ายฝากถึงแฟนบอลครับ
ครับ สิ่งสำคัญเลยครับ นักฟุตบอลนะครับ ต้องการกำลังใจ และสิ่งสำคัญเลยครับเด็กๆพวกนี้ก็เหมือนลูกหลานของพวกเราชาวไทยครับผมมาร่วมส่งเสียงเชียร์พวกเขากันที่สนามครับเพื่อจะไปฟุตบอลโลกด้วยกันครับผม
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่หลายคนสนใจครับคือการบาดเจ็บของกัปตันทีมนะครับพชรพลเหล็กกุลนะครับ ก็โดนเปลี่ยนตัวออกในเกมนัดสุดท้ายนะครับที่ทีมชาติไทยชนะเยเมนในช่วงท้ายครึ่งหลังนะครับก็ผมสอบถามทีมงานมาแล้วบอกว่าไม่มีปัญหานะครับพชรพลจะลงเล่นได้ในเกมนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นตะคริวแค่นั้นเองนะครับ ด้านพงศกรสังขโสภาครับนักเตะทีมชาติไทยหมายเลข15นะครับกล่าวว่าเกมกับเกาหลีใต้จะเป็นเกมที่สนุกแน่นอน เพราะตอนนี้ทุกคนเริ่มมั่นใจมากขึ้นเพราะเราสามารถชนะมา3เกมและเป็นแชมป์กลุ่มได้ด้วยก็เป็นความรู้สึกที่ดีทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ท้าทายส่วนฟอร์มส่วนตัวถือว่ายังไม่พอใจเท่าไหร่
ที่สองของอีกสายหนึ่งครับ ก็
การได้เป็นเจ้าภาพทำให้พวกเรามีกำลังใจเยอะกว่าเดิม
ใช่เป็นแชมป์กลุ่มก็อยากเจอ
มีคนสนับสนุนเราเยอะในสนามนี่คือข้อได้เปรียบของเรา
ทีมที่แบบ เป็นที่สองครับพี่
ทุกทีมต่างอยากไปฟุตบอลโลกมันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ทุกคนพยายามสู้เราต้องมีความอดทนส่วนตัวทีมชาติไทยทุกคนก็อดทนเพราะเราอยากไปฟุตบอลโลกนี่คือแรงบันดาลใจของพวกเราครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของ
ก็ พรุ่งนี้มันแน่นอนครับ ทีมที่แบบ
พงศกรสังขโสภานะครับ
เป็นที่สอง
ขณะที่ทางฝั่งเกาหลีใต้นะครับยุนซุงฮวานครับหัวหน้าโค้ชทีมชาติเกาหลีใต้ชุด 17 ปีเนี่ยบอกว่า ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยครับที่เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายแน่นอนว่าไทยได้เปรียบในฐานะเจ้าภาพแต่เราก็พยายามจะทำผลงานให้ดีในการเจอกับพวกเขา ผมคิดว่านักเตะไทยหมายเลข 15 คือพงศกรเป็นนักเตะที่น่ากลัวคนหนึ่งเขามีเทคนิคที่ดีเช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นๆ เราได้มีโอกาสอุ่นเครื่องกับพวกเขามาแล้วเมื่อเดือนก่อนและได้เห็นฟอร์มของนักเตะหลายๆคนนะครับเราพยายามจะใส่รายละเอียดและเกมพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่ต่างออกไปเพราะเป็นเกมรอบ 8 ทีมสุดท้ายเราจะเลือกนักเตะที่ดีที่สุดลงสนามในเกมนี้ ผมให้นักเตะได้ดูเกมระหว่างอาร์เจนตินาที่แพ้ซาอุดิอาระเบียในเกมแรกของฟุตบอลโลกและสุดท้ายพวกเขาก้าวไปถึงแชมป์โลกเราพยายามสร้างแรงกระตุ้นเกมล่าสุดเราแพ้อิหร่านมาจะเป็นแรงกระตุ้นให้พวกเราโชว์ฟอร์มที่สมบูรณ์แบบที่สุดออกมา เราเตรียมทีมมากว่าปีครับพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจปรัชญาของผมและสมาคมเราก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเรามีเป้าหมายเดียวกัน ก่อนหน้านี้เรามีการเก็บตัวที่ไทยมา2สัปดาห์เพื่อปรับตัวกับสภาพอากาศและสิ่งต่างๆในไทยและได้อุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยซึ่งเกมนั้นเกาหลีใต้ชนะ 3-0 นะครับ และก็ทางยุงซุนฮวานเฮดโค้ชเกาหลียังบอกว่า เรามีการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนในประเทศที่ดีและเราพยายามมองหานักเตะที่ดีมาร่วมทีมจนได้นักเตะที่ดีที่สุดมาสู่ทีมชาติและเข้ากับปรัชญาของทีมชาติเกาหลีใต้ในทีมชุด U17 ปีนะครับ ขณะเดียวกันครับก่อนการแข่งขันครับสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ได้มีการจัดการประชุมผู้จัดการทีมครับก่อนที่การแข่งขันในรอบน็อกเอาท์จะเริ่มขึ้น สรุปผลการประชุมครับเรื่องสีเสื้อครับทีมชาติไทยจะสวมชุดสีน้ำเงินส่วนเกาหลีใต้จะสวมชุดสีแดงนะครับการเปลี่ยนตัวสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด5คนทั้งหมด3ครั้งไม่รวมพักครึ่งนะครับ เกมนี้ทั้ง2ทีมไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนครับและยังไม่มีการล้างใบเหลืองจากรอบแบ่งกลุ่ม หากนักกีฬาที่มีใบเหลืองติดตัวจากรอบแบ่งกลุ่มได้รับใบเหลืองในเกมรอบ8ทีมสุดท้ายจะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมรอบรองชนะเลิศนะครับแต่หากผ่านรอบนี้ไปจะมีการล้างใบเหลืองทันทีสำหรับคนที่มีใบเหลืองสะสม1ใบนะครับ การตัดสินยังคงไม่มีเทคโนโลยี VAR เข้ามาช่วยเหลือในการตัดสินเหมือนเดิมนะครับ ส่วนการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์หากเสมอกันใน90นาทีจะตัดสินที่การดวลลูกจุดโทษทันทีครับไม่มีการต่อเวลาพิเศษอีก30นาทีนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ เกมฟุตบอล U17 ปีชิงแชมป์เอเชียนะครับรอบ8ทีมสุดท้ายครับระหว่างทีมชาติไทยชุด U17 พบกับเกาหลีใต้ครับจะแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับ25 มิถุนายนเวลา 3 ทุ่มนะครับที่สนามปทุมธานีสเตเดียม ถ้าไปที่สนามไม่ได้นะครับก็ดูถ่ายทอดสดทาง True ID ก็ถ้าคนจะไปสนามก็ไปซื้อบัตรได้ที่ออนไลน์ของไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ ก็ซื้อได้ทั้งที่ออนไลน์ ซื้อได้ทั้งทางออนไลน์นะครับแล้วก็ซื้อได้ทั้งที่หน้าสนามแข่งขันนะครับราคา100 120 แล้วก็150 บาทบัตร มีแค่ 10,000 ที่นั่งนะครับสำหรับสนาม BG Stadium ครับก็อยากให้ไปเชียร์นักเตะไทยกันเยอะๆครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ